มู ชื่อของดินแดนที่เชื่อกันว่าครั้งหนึ่งเคยตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก และคาดว่าเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่หลายแห่งของโลก แต่ปัจจุบันพื้นทวีปขนาดใหญ่นี้ได้สูญหายไป พร้อมเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ยังคงเป็นความลับ แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับ แต่เรื่องราวของมูก็ไม่เคยจางหายไปจากความสนใจ นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ยังคงเฝ้าค้นหา สืบเสาะเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรปริศนานี้เสมอมา คลิปนี้ Abdulthaitube เรียบเรียงข้อมูลเกี่ยวกับทวีปมูมาฝากกันครับ ดินแดนที่กล่าวอ้างกันว่าจมอยู่ใต้น้ำ ซึ่งมีการเผยแพร่เนื้อหาผ่านหนังสือ The Lost Continent of Mu Motherland of Man ไปติดตามกันครับ 1. อาณาจักรมูอยู่ตรงไหนบนโลก ในปี 1926 นักเขียนเจมส์เชิร์ตวอร์ดใช้คำว่านาอาคันในหนังสือ The Lost Continent of Mu Motherland of Man ซึ่งเป็นหนังสือที่เขารวบรวมข้อมูลมาจากการได้พูดคุยกับพระสงฆ์ในอินเดีย ที่สอนให้เขาอ่านภาษาโบราณที่สาบสูญไปแล้วบนจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณ โดยอ้างว่ามีคนอินเดียเพียง 3 คนเท่านั้นที่สามารถเข้าใจภาษานี้ ซึ่งจารึกเหล่านี้ยืนยันได้ว่าอารยธรรมโบราณที่แท้จริงอาจไม่ได้ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำอย่างที่เราเคยเข้าใจ แต่แหล่งอารยธรรมอาจจมอยู่ใต้มหาสมุทรอย่างทวีปมู ตามจารึกโบราณศักดิ์สิทธิ์ มูเป็นทวีปขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตั้งแต่ฮาวายตอนเหนือลงไปทางตะวันออกเฉียงใต้จนถึงเกาะอีสเตอร์ และเชื่อมไปทางตะวันตกถึงไมโครนีเซีย มีพื้นที่ใหญ่กว่าอเมริกาใต้ โดยมีการกล่าวถึงเมืองแปลกประหลาดที่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเมื่อ 50,000 ปีก่อน มีประชากรอาศัยอยู่ 64 ล้านคน แบ่งเป็น 10 ชนเผ่า มีเมืองขนาดใหญ่ 7 เมือง และทั้งหมดนับถือศาสนาเดียวกัน อย่างไรก็ตามข้อกล่าวอ้างเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีมูลความจริง และไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีสนับสนุน ไม่มีร่องรอยใดๆ บ่งชี้เลยว่าเป็นทวีปที่มีอยู่จริง และทวีปไม่น่าจะจมหรือถูกทำลายได้ในช่วงเวลาอันสั้นตามที่ระบุไว้ ข้อมูลเกี่ยวกับทวีปนี้จึงไม่ได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการ และบันทึกถึงการมีอยู่ของมันนั้น รบกวนจิตใจของนักสำรวจอยู่เสมอ 2. อาณาคัน ต้นกำเนิดอารยธรรมต่างๆ จารึกโบราณศักดิ์สิทธิ์ในอินเดียยังระบุด้วยว่าทวีปมูไม่ใช่แค่เมืองที่เจริญ แต่เป็นทวีปที่รุ่งเรืองด้วยประชากรหลายสิบล้านคน พร้อมทั้งผู้คนที่มีความรู้ความเข้าใจในวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง นาอาคาลคือชื่อของอารยธรรมและประชากรที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรมู เป็นแหล่งอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองเมื่อ 50,000 ปีก่อน มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากกว่าปัจจุบัน อีกทั้งอารยธรรมอินเดีย บาบิโลน เปอร์เซีย อียิปต์ และมายา เป็นเพียงเศษซากปรักหักพังของอารยธรรมยิ่งใหญ่ยุคแรกๆเท่านั้น ชาวนาอาคาวเป็นผู้วางรากฐานอารยธรรมในส่วนต่างๆของโลก พวกเขาเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ หลังจากทวีปมูล่มสลายด้วยภัยธรรมชาติ และเผยแพร่แนวคิด ความรู้ความสามารถทางวิทยาการในด้านต่างๆ และความสามัคคีที่ในสมัยนี้เรียกกันว่าศาสนา ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเบื้องหลังของอารยธรรมอื่นๆในยุคนั้น 3. จารึกโบราณเขียนด้วยภาษานากา จารึกโบราณศักดิ์สิทธิ์คาดว่าเขียนขึ้นมาโดยชาวนาอาคาวมาตั้งแต่โบราณด้วยภาษานากา ซึ่งเป็นภาษาที่ตายไปแล้ว ทำให้การถอดความเป็นไปได้ยาก บางคำก็มีความหมายโบราณมาก จนไม่สามารถหาคำสมัยใหม่มาเทียบเคียงได้ หรืออาจจะมีความหมายซ่อนอยู่ที่จะมีแต่ผู้เขียนเท่านั้นที่รู้ความหมายอย่างแท้จริง แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทำให้เชิร์ตเวิร์ธใช้เวลา 2 ปีถอดความลับที่ถูกจารึกไว้บนแผ่นดินเหนียวที่ชำรุดทรุดโทรม ซึ่งเป็นเพียงบางส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ บนจารึกมีสัญลักษณ์โบราณที่สื่อถึงมนุษย์คนแรก ดวงอาทิตย์ และการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก เช่นการเกิดขึ้นของภูเขา การยุบตัวของพื้นดินจากการเกิดก๊าซในชั้นใต้ดินที่มีรูพรุนในทวีปมู สัญลักษณ์โบราณบนจารึกทำให้เชิร์ตวอร์ดประติดประต่อข้อมูลได้ว่าชาวอียิปต์ได้รับสัญลักษณ์แห่งดวงอาทิตย์มาจากไหน และเป็นไปได้หรือไม่ว่าชาวนาอาเขาบนทวีปมูนำพาอารยธรรมติดตัวไปด้วยในครั้งที่อพยพจากภัยพิบัติรุนแรง หรือไม่ก็เดินทางไปเผยแพร่ความรู้ในดินแดนอาณานิคมต่างๆของโลก เชิร์ตวอร์ดยังอ้างด้วยว่าพบสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ในอารยธรรมอียิปต์ บาบิโลน เปรู และดินแดนโบราณอื่นๆ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสากล นอกจากนี้จารึกโบราณศักดิ์สิทธิ์มีการกล่าวถึงข้อมูลความรู้อันน่าทึ่งที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุด เช่นการกำเนิดและวิถีแห่งจักรวาล ต้นกำเนิดของโลก และต้นกำเนิดของชีวิต อาทิจักรวาลในยุคแรกมีเพียงความมืดมิด ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว และโลกเกิดมาจากการรวมกลุ่มกันของก๊าซ 4. สมมติฐานการล่มสลายของอาณาจักรมู ตามที่ปรากฏบนจารึกศักดิ์สิทธิ์ทวีปมูเผชิญหน้ากับภัยพิบัติภูเขาไฟระเบิดและแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แผ่นดินทั้งหมดพังทลายเพราะเต็มไปด้วยรูพรุนจากการขยายตัวของก๊าซและจมลงสู่ก้นมหาสมุทรภายในคืนเดียวในช่วงปลายยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อราว 12,000 ปีก่อน ภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้ทวีปมูและชาวนาอาคาวจมดิ่งลงสู่ก้นทะเล ปิดผนึกชะตากรรมของพวกเขาไว้ใต้น้ำลึกราว 2 กิโลเมตร เรื่องราวของทวีปมูจึงไม่ปรากฏอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์ของโลก ประวัติศาสตร์ที่สูญหายไปส่วนใหญ่ถูกมหาสมุทรกลืนลงสู่ก้นบึ้งที่ลึกลับ ระดับของน้ำทะเลเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอย่างน้อย 120 เมตร ตั้งแต่สิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด ซึ่งมีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างที่ช่วยยืนยันการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ทว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานที่เป็นรูปธรรมของทวีปมูที่สูญหายไปบนพื้นมหาสมุทร 5. หลักฐานของการมีอยู่ของอาณาจักรมู เมื่อเรื่องราวของทวีปมูแพร่หลายผ่านหนังสือ The Lost Continent of Mu Motherland of Man จึงเริ่มมีการสำรวจและวิจัยเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับดินแดนที่สูญหาย เพื่อหวังคลี่คลายความเร้นลับแห่งอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อยุติข้อโต้แย้งต่างๆ โดยหลักฐานที่ยืนยันของการมีอยู่ของทวีปมู นอกจากจารึกโบราณศักดิ์สิทธิ์ในอินเดียแล้ว ยังมีมหากาพย์รามายณะของฮินดู ตลอดจนหนังสือโบราณของชาวมายาที่เขียนด้วยภาษายูคาตัน ก็มีการกล่าวถึงทวีปมูเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีหลักฐานจากซากปรักหักพังที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งอาจพาเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาของอาณาจักรมู นันมาดอในประเทศไมโครนีเซียเป็นโบราณสถานที่สร้างจากการจัดเรียงหินบาซอลต์ถูกตีความว่าเป็นร่องรอยสุดท้ายที่ยืนหยัดอยู่ของทวีปมู สิ่งปลูกสร้างของนันมาดอส่วนใหญ่จมอยู่ใต้น้ำทะเลทางชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตก ตรงกับที่จารึกโบราณกล่าวเอาไว้ว่าทวีปมูตั้งอยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งที่น่าสนใจคือจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่าใครคือผู้สร้างนันมาดอลขึ้นมา นักประวัติศาสตร์และนักวรรณคดีมองว่าหินเหล่านี้อาจลอยมาตามทะเลจากที่ไหนสักแห่ง แต่การนำหินขึ้นไปวางจนกลายเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่เช่นนี้ ยังคงเป็นปริศนาว่าคนในสมัยโบราณทำได้อย่างไร โดยไม่พบการใช้เครื่องทุ่นแรงใดๆ นอกจากนี้อายุที่แท้จริงของนันมาดอลก็ยังไม่สามารถระบุได้ โดยทั่วไปแล้วหากเกิดเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยปริศนาและหลักฐานทางโบราณคดีที่ไม่หนักแน่นพอที่จะอธิบายให้กระจ่าง มักจะเกิดทฤษฎีที่ว่ามนุษย์ต่างดาวอาจมีส่วนช่วยในการสร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์นี้ขึ้นมา แต่ในอีกแง่หนึ่งเป็นไปได้หรือไม่ว่านันมาดอลอาจเป็นฝีมือของอารยธรรมล้ำหน้าอันรุ่งเรืองที่สาบสูญไปจากประวัติศาสตร์มนุษย์ อย่างผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บนทวีปมูที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรและยังคงอยู่ที่นั่นรอวันให้มีใครมาค้นหา 6. ข้อโต้แย้งถึงความเป็นไปไม่ได้ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่โลกของเราเคยมีทวีปอันกว้างใหญ่ที่มีคนอาศัยอยู่และถูกมหาสมุทรกลืนไป ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีการพบหลักฐานใดๆที่น่าเชื่อถือและชัดเจนเพียงพอที่จะระบุได้ว่าทวีปมูและอารยธรรมอนาคามีตัวตน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยาวนานของประวัติศาสตร์มนุษย์ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเคยมีอารยธรรมล้ำหน้าโบราณเกิดขึ้นก่อนหน้าอารยธรรมโบราณอื่นๆที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน นักวรรณคดีและนักประวัติศาสตร์ยังคงโต้เถียงกันถึงการมีอยู่ของทวีปมู บางก็ว่าไม่มีพื้นฐานที่เป็นข้อเท็จจริง และเป็นไปไม่ได้ทางทฤษฎี เนื่องจากทวีปไม่สามารถจมลงหรือถูกทำลายในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้นความรู้ทางธรณีวิทยาสมัยใหม่จึงปฏิเสธว่าทวีปที่สาบสูญขนาดใหญ่ไม่มีอยู่จริง ตามทฤษฎีของการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกซึ่งอธิบายว่าแม้แผ่นทวีปจะสามารถเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งแยกออกจากกันและรวมกันได้ แต่กระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆหลายร้อยล้านปี โดยจากทฤษฎีดังกล่าวทำให้นักวิชาการแทบจะมั่นใจได้ว่าทวีปและพื้นทะเลได้รักษาตำแหน่งและรูปร่างในปัจจุบันตลอดช่วงเวลาที่เผ่าพันธุ์มนุษย์กำเนิดขึ้นมา นอกจากนี้นักสมุทรศาสตร์ได้ใช้การแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลกในการทำแผนที่ก้นทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิกหลังสงครามโลกครั้งที่2เพื่อพิสูจน์ว่าไม่เคยมีทวีปใดในบริเวณนั้นมาก่อน ซึ่งเป็นการโต้แย้งที่สำคัญที่สุดต่อการมีอยู่ของทวีปมู นอกจากนี้ยังจัดประเภทให้เจมส์ เชิร์ตเวิร์ธซึ่งเป็นผู้เผยแพร่แนวคิดเกี่ยวกับทวีปมู เป็นนักเขียนนิยายแฟนตาซีวิทยาศาสตร์ และการแปลจารึกโบราณของเขาก็ถูกมองว่าผิดพลาดและบิดเบือนความจริงทางประวัติศาสตร์ ขาดความน่าเชื่อถือ การศึกษาอย่างจริงจังของนักวิจัยและนักโบราณคดี ได้ทำให้ทฤษฎีทวีปมูถูกทำให้กระจ่างชัดและดับฝันเรื่องความเป็นไปได้ แม้ว่าแนวคิดเกี่ยวกับทวีปมูและอารยธรรมอนาคาจะตื่นเต้นและน่าสนใจ แต่ก็ยังขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เพียงพอ จึงยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่ามีอารยธรรมโบราณล้ำหน้ากว่าที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในแต่ละวันที่ผ่านไป ปริศนาเหล่านี้ยังคงถูกสำรวจและวิจัยอยู่เสมอ ในอนาคตอาจจะมีการค้นพบอันนำมาซึ่งเรื่องราวที่น่าประหลาดใจ และอาจช่วยให้เราตระหนักได้ว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นยาวนานและซับซ้อนมากเพียงใด